ลูกค้าเยอะนะคะนำมาเพียงพอไหมคะท่าน
เอาไหมคะ อันนี้ไหม
เต็มแล้วเหรอเนี่ย
ยังยังค่ะลงได้ค่ะลงได้เรื่อยๆค่ะ
พูดที่มาดู
The Bluetooth device is ready to pair.
ครับ พวกน้องงานนะครับมีเสียง
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายพิจิตรบุญทันประธานในพิธีท่านหัวหน้าสวัสดีตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล
นะครับปทุมวิงนะครับผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษสจวุฒิโชคครับเนื้อก้าผู้แทนนายกเหล่านายกองค์การบริหาร
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประธานในพิธี
ท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กับผมนายธวัชช่วยชวงศ์นายอำเภอลำดวน ในนามของส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวอำเภอลำดวนขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และคณะด้วยความยินดีและขอขอบคุณที่ท่านและคณะ ที่ได้กรุณานำส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆมา หนึ่งพัน คนเศษราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยการทำนาเป็นหลักและมีการปลูกอ้อยยางพารามันสำปะหลังพืชผักสวนครัวในบางพื้นที่โดยเฉพาะการปลูกพริกหลังฤดูการทำนา ในนามของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ
เรียนท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กระผมนายสรณพัฒน์ยืนยาวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรำดมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลของตำบลตรำดมพอสังเขปดังนี้ตำบล ตรำดมเป็นหนึ่งในห้าตำบลของอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ห่างจากที่ว่าการอำเภอลำดวนสี่กิโลเมตรเนื้อที่ประมาณ หกสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่แบ่งเขตพื้นที่การปกครองเป็นสิบหมู่บ้านโดยมีนายสำเร็จสายแก้วเป็นกำนันมีจำนวน ครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือนจำนวนประชากร ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนแยกเป็นชาย สามพันสอง คนหญิง สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คนมีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนสี่โรง โรงเรียนด้วยกันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนสองแห่งมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่งแห่งประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมทำนาทำสวนทอผ้าเลี้ยงสัตว์เช่นไก่เป็ดเลี้ยงโคกระบือและสุกรเป็นต้น ปัญหา
ท่าน ปลัดจังหวัด ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านรองผู้บังคับการ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับในระดับจังหวัด ท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอท่านนายก อบทสมาชิกสภาจังหวัด ทีมงานท้องถิ่นท้องที่ พี่น้องประชาชน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ผมนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมทีมงาน มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มา ออกจังหวัดสร้างสุขสร้างรอยยิ้ม ที่พื้นที่ อำเภอลำดวนตำบลตรำดมนะครับ พวกเรามาก็ได้ความสุขเหมือนกันนะครับ สร้างรอยยิ้มให้กับทางส่วนราชการทุกส่วนตั้งแต่เมื่อวานนี้ หกสิบเจ็ด ครั้งที่หกณโรงเรียนบ้านตรำดมหมู่ที่หนึ่งตำบลตรำดมอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะลำดับต่อไปขอ
สี่ท่านนะครับ ยืนประจำจุดนะครับก็จะมี คุณสดใสเปโยนะครับคุณสำรวยบุญศรีคุณชมัยพรสุขรุ่ง สำหรับ เด็กที่ได้รับทุนการศึกษานะครับเด็กชายวันดีโพสิริเด็กชายวราวุฒิกองสิริเด็กหญิงพิชยาดาเจียนงามเด็กหญิงภัทรวรรณสายทองเด็กหญิง นาริสาจารัตน์นะครับชุดละห้านะครับเป็นชุดแรกนะครับ สิบแล้วสิบแล้ว อ๋อสิบแล้วใช่ไหมครับครับผมไปครับ
ลำดับต่อไปมอบเงินสงเคราะห์ให้กับครอบครัวผู้รวมมอบ นะครับสำหรับเงินสงเคราะห์
รอ ครับเรียนเชิญครับน้องๆที่ ยังไม่ได้มอบ
ครับสำหรับผู้ได้รับชุดลูกเสือ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะมอบผู้โชคดีของเรานะคะ
เราจะให้ ลุงป้าทุกท่านนะครับนั่งที่เก้าอี้นะครับก็เชิญหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด
ค่ะจะได้ถ่ายภาพได้สวยงามเลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
รวบรวมมาช่วย พี่น้องจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราก็ได้
บูธนิทรรศการบูธออก ให้บริการประชาชนนะครับในหน่วยงานต่างๆของจังหวัดสุรินทร์การ จังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม นะครับ
จะมอบต่อให้ใครมาหมูหมูหนู มามารับแฮมเบอร์เกอร์มาลูกมาลูกมาลูกมามารับ มาหน้านี่มาแฮมเบอร์เกอร์หน่อยมามา เอาลูก อ่าแฮมเบอร์เกอร์เนาะ อ่าโอเคโอเค ครับผมโอเคจ้า โอเคครับ โอเคเอา ที่ยังยังถืออยู่ยังถืออยู่ขอบคุณมากเลยครับผม อาชีวะสุรินทร์ เอาขอบคุณครับ
ไม่แกมีประชุม
ใครใครเป็นเกษตรกรครับ นี่ครับนี่ครับโอเคเอารับเอาไป
หันหันมานี่ครับ
ตัวนี้เป็นมะเขือหรือมะแข้ง มะเขือมะเขือ ผมยังอยู่มะแข้ง
คนนี้ถ่ายรูป
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเด้อ
ท่านผู้ว่าครับ
แสดงว่าเราเราล่างก่อนเนาะ ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
โคกน้องนา
ครับผม
ราชาโคกน้องนาโมเดล
โอเคครับผม
เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติที่รถเรียกเมื่อคืนนี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ชื่อท่านอภิสิทธิ์สุรินทร์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณ